โอ้ อันนี้มาเบิ่งพ่อครัวปลาเด้อครับอันโซ่
ร่องน้ำเสีย
โซ่ฮอดอันห้องน้ำเสียครับ อันเบิ่งคักๆก็มัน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 ผ้าห่อน็อตเด้อครับแถวบ้านมันเอิ้นผ้าห่อน็อต
อันนี้ตัวป้วนนะครับ อันนี้ตัวป้วน
ผ้าห่อน็อต
ติดหน้า
แถวบ้านมันเอิ้นผ้าห่อน็อต
เห็นบ่เลยเดี๋ยวกระลับอันข้างมาอีกนะเว้ย
อันนี้คือปลาที่ตกมาได้มื้อนี้นะครับ อันปลาสวายตัวหนึ่งครับปลานิ่นตัวหนึ่งปลานิ่นนี่ก็สิก้อยสวายนี่ก็สิหมกครับเบิ่งโลดหน้าพ่อครัวเนาะจริงจังขนาดแต่หูสั่นดิกๆเออ ซ่านดังเล่าคมปานใบมีดโกนเสียดายอย่างเดียวครับ มีดบ่อยากคมปานใด
ว่าอยู่เลย เต็มหน้ากูหมดแล้วบัดนี้
อันนี้อันปลานิ่นกับปลาสวายอันนี้ขี้มันครับ เพิ่นว่าสิหมกขมๆว่าซั่นจักเพิ่นสิกินได้บ่ได้ดอกเพิ่นเอาไว้ซื่อๆครับ อันทางนี้ปลานิ่นครับเพิ่นกำลังแล่เนื้อครับเพิ่นจริงจังขนาดนะครับเบิ่งแต่หูมีเลือดปลานิ่นฟงใส่เฮ็ดเอิ่มเกิมอยู่มีดก็บ่อยากเข้าปานใดดอกมึงเลากึ่งใส่จนเอ็นแต่หูติงดิกๆเอาหั่นงามๆครับหั่นงามๆผมสิเอาลงโซเชียลให้ชาวโลกเพิ่นเบิ่ง
ให้เศร้าโลกเลยบ่
เออชาวโลกเออมีดก็กรีดนี่แม่มีดก็นะเอาเอาคกนี่เออ
อ้าวอย่างมาวิธีเลยนะ
ค่อนข้างสิอนาถาจักหน่อยครับ หินฝนมีดบ่มี
จะสับตอนต้มเลยเนี่ย
ฮะเอานี่ละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวถ่ายตอนมันตัดก่อน
นี่ครับเพิ่นสับเพิ่นหั่นท่อนเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับ
ถ่ายเบิร์ดมันก็บ่ไหวถ่ายเป็นยากเป็นยากถ่ายครับ
มาแม่สิตอนแล่เอาเนื้อออกจากหนังนี่
อ่าอันนี้วิธี
แล่เอาเนื้อออกจากหนัง
มามาถ่ายเอา
เอาเอา อันนี้วิธีแล่เนื้อออกจากหนังครับเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งครับเอาโชว์ดูโอ้เฮ็ดจั่งซี้ดอก
ต้องถ่ายเป็นญาติเป็นญาติไป มาแม่เปิดเครื่องมาแม่
เออ
บ่ได้
มึงเอาไปตัดเอา
ต้องถ่ายเป็นญาติเป็นญาติ
ไปเอาไอ้ขันซ้ำมาอยู่แล้วนะโอ้มีดผ้ามีด
พอแล่เนื้อออกจากก้างแล่เนื้อออกจากหนัง
เรียบร้อยครับเออหนังออกจากเนื้อเนื้อออกจากหนัง อันอันหนังทางใต้เอาออกนำบ่ครับหนังทางใต้